Ôi, ôi, ôi cái đây Thế nhận cả tài Thế nào lên nhìn cả những tài เราไม่เข้าไปทับป้อมเพื่อนตายให้กูได้บอสเขามีคนแบกแล้วเป็นชายทั้งสองเอาไว้ไม่ทันแค่บอสเขามีคนแบกมัวกบโอเคครับผมก็สบายดีสาวสบายเด่นบนเนาะเหมือนกันเขาจะมาลงแดงครับผู้สาวอีกนะตอนนี้แดงค่อยไกลอยู่ที่49ดาวเนาะบุฟงวามัน4ดาวฐานบอส ว่าจะเป็นหาชิบดาวสำหรับใครที่อยากให้ไปแบกแรงนอะหรือว่าอยากรีดน้ำเนาะก็แอดไอดีค่อยมาได้เนาะไอดีอยู่หน้าโปรไฟล์เลยอ่ากเพิมกันใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันอย่าลืมฝากแชร์ให้กันด้วยโอเคมีคนแบบ มึงเดี๋ยวสันดี้มึงตายค่ะเล่อยแสเมคนีคนวาร์ปเดี๋ยวคนอสิ่ะม่อมฉันไม่ช่วยนะครับปล่อยให้มันตายค่ะ อามันด้วยอย่าก่อฮิตก็ตายฆ่ามันอยู่ยนี้ So we ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to work, life's rough. Even you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until I have Say I'm waiting No, cool, I'm Boy, boy, you die. Man, I am not <gonna> lie. <coughs> <coughs> rồi sốt cháy như kinh u sài, anh men mất luôn. mất bên nhà, hông bố... Hông bố cái thùng như này. nón như hứa nè, nhãn như hứa hai tuổi. ดังจริงเลยเ้ยคุณม่งเ้ยโอ้ยเ o ้ย,ย,ยมึงอยู่ใกล้ๆกูดูมึงจะได้คอมโบด้บมึงมึงอยู่กับคอมโบได้เหรอเออกูคอมโบกับคุทรายก็ได้สั้นเอาคอมโบกนะับมึงก็ได้บิสซ Be not saying living all alone. No, I'm not alright, I'm fairly getting right. But I'm not fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left. I'm not quite there yet, but don't worry, they'll be wet. Cause I've got something left and I'm not giving. I will not let them win, I want something. kita ini lo, kita gua mau lo betul atau ya, ngaim.

แล้วจุโบมีผ kind of <ued> ่านเายคือหานใช่ไหะบอกว่านต้องดขึ้น

เอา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 ทอ็อกซิคเขาไม่ได้เรียกท็อกซิคเขาเรียกว่าหาเห่าใส่ตัวค่ะน้ำเยอะอ้ยยังทันทีเขาหลินโมแรนด์กูทชิ

อยาิ้ิเลยตนสัม่เอาไหมเอามาสตีเอามาสตีเอามา่ตีโอ๊ยตัวเล่นตัวเล่นฮือไม่รู้ละสีว่าตูนะตอกวางกับดักสุนัลงกลูกสุนังงอ

ไปตายทุดช็อปตายทุดช็อปกระต่ายไ้ยใช่กระต่ายขนาดแรนดี่ก็ยังตายเออไม่เข้าไปทับก้อนหนังตายถึงตายให้กูฆ่าถึงตายให้กูฆ่าอีควายมึงบ่มีไผ่ตามมันอยู่บนนี้ไงวะ

กูอยากกินปลิงเป็ดบูหมักอยากกินซีนเอาไปกินข้าวนอกไปขี่คันนี่คันกินอยู่บ้านนี่มึงมีขี่คันทุกอย่างเนาะเออกินข้าวนี่ยังขี่คันมึงต่จ้าี้าบอยมึงแต่เห็ดแต่เห็ด

กุลีกนี e, ่ไกูไปาละเนี่อันตีนห่นแล้วหูเสือเข้าไปแถมนิสัยอีก<า>จบด,ดู้ี่ขาแล้วนี่เอาะละที่้าแล้วนี่ดอีกสามนึง้ีเราเได้อีกสานึงเอาละโมเมตตี้เฮ้ยสาวโบจะเข้า เลือดลืดจนไม่ยจะดู <without> ัต <plex> ว์ be, ีอมแมตสัตว์ I know what you w h a ย you s e วัชทีกูได้กูได้ M V P ส่วนีีมวยชุดวีถอดมิงซาบุให้ังเลยข้าใจวางกับวางกับระเบิดจับยับดุบบ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ